อุพพริวรรค ตอนสารีปุตตเถระมาตุเปตวัตถุ เรื่องนางเปรตอดีตมารดาพระสารีบุตรเถระ พระสารีบุตรเถระถามนางเปรตตนหนึ่งว่า แน่นางผู้มีร่างกายซูบผอม มีแต่ซี่โครงผุดขึ้น เธอเปลือยกายมีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ซูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เธอเป็นใครกันเล่ามายืนอยู่ณที่นี้ นางเปรตตอบว่า เมื่อก่อนในชาติอื่นๆ ดิฉันเกิดในตระกูลศากยะเป็นมารดาของท่าน ดิฉันเข้าถึงเปรตวิสัยถูกความหิวกระหายครอบงำ ดิฉันถูกความหิวกระหายครอบงำแล้วจึงกินน้ำลาย น้ำมูก เสมหะที่เขาถมทิ้งแล้ว กินมันเหลวซากศพที่ถูกเผาอยู่ และกินโลหิตของหญิงทั้งหลายผู้คลอดลูก กินโลหิตของคนที่มีแผลและผู้ที่ถูกตัดจมูกและศีรษะ และกินหนังเนื้อเอ็นเป็นต้น ที่อาศัยร่างกายชายหญิง ดิฉันไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงอันแปดเปื้อน กินหนองและเลือดของปศุสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย ลูกน้อยเอ๋ย ขอลูกจงให้ทานเพื่อแม่ ครั้นให้แล้วจงอุทิศส่วนบุญนั้นให้แม่บ้าง ถ้ากระไรแม่จะพึงพ้นจากการกินหนองและเลือด พระสารีบุตรเถระฟังคำของมารดาแล้วคิดจะช่วยเหลือ จึงปรึกษาพระมหาโมคคัลลานะเถระ พระอนุรุทธะ และพระกัปปินะ ได้สร้างกุฎีสี่หลัง แล้วถวายกุฎี ข้าวและน้ำ แด่พระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ อุทิศส่วนบุญให้มารดา ในลำดับที่พระเถระอุทิศส่วนบุญให้นั่นเอง วิบากคือ อาหาร น้ำดื่ม และเครื่องนุ่งห่ม ก็เกิดขึ้นแก่นางเปรตนั้น นี้เป็นผลแห่งทักษิณา ลำดับนั้น นางมีร่างกายหมดจด นุ่งผ้าสะอาด สวมใส่ผ้าเนื้อดีกว่าผ้าแคว้นกาสี มีพัตราภรณ์และเครื่องประดับวิจิตรงดงาม เข้าไปหาพระมหาโมคคัลลานะเถระ พระมหาโมคคัลลานะเถระถามนางเปรตนั้นว่า แม่เทพธิดา เธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศสถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ แม่เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามว่า สมัยเมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองและมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นตอบว่า เมื่อก่อนในชาติอื่นๆดิฉันเป็นมารดาของพระสารีบุตรเถระ เข้าถึงเปรตวิสัย เปรตวิสัยหมายถึงที่อยู่ของเปรต แดนเกิดเป็นเปรต ถูกความหิวกระหายครอบงำดิฉันถูกความหิวกระหายครอบงำแล้วได้กินน้ำลาย น้ำมูก เสมหะที่เขาถมทิ้งแล้ว กินมันเหลวซากศพที่ถูกเผาอยู่ และกินโลหิตของหญิงทั้งหลายผู้คลอดลูก กินโลหิตของคนที่มีแผลและผู้ที่ถูกตัดจมูกและศีรษะ และกินหนังเนื้อเอ็น เป็นต้น ที่อาศัยร่างกายชายหญิง ดิฉันไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่อยู่อาศัย นอนบนเตียงอันแปดเปื้อน กินหนองและเลือดของปศุสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย ดิฉันบันเทิงอยู่เพราะทานของพระสารีบุตร จึงไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆพระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันจะไหว้พระสารีบุตรผู้เป็นปราชญ์ มีความกรุณาในโลก สารีปุตตเถระมาตุเปตวัตถุที่สอง จบ